เฮ้ย โอ้
แดง
ป๊าดติโถพี่น้อง โตใหญ่แฮง กบอีกแล้วเหรอ ได้ สิมาหมานอิหยังรอบยามนี้จ้า สิว่าเอาไปง้อผัวแล้วพอหมานบ่ เฮ้ย เจ้าบ่เขียด เจ้าบ่เขียด
หาน้ำเต้าแล้วไปยอกโตนตีข้อมาเนี่ยมันไป โอ๊ย ต้มมึงเอ้ย กูจะมาล่ออยู่ข้างในครับ มันออกได้เซยเนาะ
เออ
โอ้ย กันคือกับปู่หาต้มมึงเอ้ย ระวังเลย
กราบสวัสดีอีกรอบ EP 2 พี่น้อง ขึ้นมาจากห้วยแล้วจ้า ขึ้นมาจากห้วยแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ เฮากันมาหาขุดกบเนาะ เพราะว่าแม่นางมีเป้าหมายใหม่นะจ๊ะวันนี้ เป้าหมายใหม่
จะมาก้นกบไปฝังหญ้าจ้า จะไปเงาะ จะไปง้อผัวจ้า
เออ
ผัวไม่มาหาหลายวันผัวงอนจ้า ผัวงอนเมียไปมีผู้บ่าวน้อย
เออ นะ เรื่องของเรื่องก็คือพี่น้องเอ้ย ก็สิบ่ทันได้เมือนี่ เพราะว่าสิมาหาขุดกบน่ะไปให้แม่ย่า เข้าทางย่า เออ ผัวงอนจ้า
ผัวจ้า
เออ
ไปติดผู้แสบผู้ใกล้น้อยแหละ ผัวบ่มาใกล้จ้า ผัวงอนจ้า
ไปติดผู้บ่าวน้อยแหละผัวงอกจ้าพี่น้องเอ้ย บ่าวสอนเพิ่นงอกจ้า เออ เนาะ แล้วก็สิก้นกบไปฝากแม่ย่า เออ แล้วก็มาติดตามแล้วจ้าว่าเราจะได้กันกี่ตัวเนาะ
ไต่ก็ได้ ไต่ตัวคน
นี่
มันเป็นฮู้บ่ไง มันคือฮู้เบ้านี่
เอาเด้อพี่น้อง ว่าวผู้ใดมาเอาเด้อ ว่าวขาดว่าวเหียนเด้อ มาเอาเด้อ มาจ้าพี่น้องจ้า มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะจ๊ะทุกคนว่าเราจะได้กบหรือกระปูหรืออีคำแก้วเนาะ
กบไง
กบเหรอ กบอีกแล้วเหรอ
กบไง
ได้ สิมาหมานอิหยังรอบยามนี้จ้า สิว่าเอาไปง้อผัวแล้วพอหมานบ่ เฮ้ย เจ้าบ่เขียด เจ้าบ่เขียด
หาน้ำเต้าแล้วไปยอกโตนตีข้อมาเนี่ยมันไป โอ๊ย ต้มมึงเอ้ย กูจะมาล่ออยู่ข้างในครับ มันออกได้เซยเนาะ
เออ
อีห่าเสือก มึงไปยอกกระยอกขี้ข้อมันก่อน
เขียดน้อยนั่นแหละไปขี้ข้อมันอะไรมาตื่น โตดลงน้ำจ้อย ฮู้ใดก็ฮู้นั่นกันคนอยู่นี่นะพี่น้องเอ้ย คนแคมพายเนี่ยระวังแต่มันโตนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาน้ำก็บ่ทัน
โอ้ย กันฮู้บ่ชอดกันมันก็ไปบ่ได้ดอกเฮ้ย เขาบ่จักว่าฮู้มันชอดกัน
<laughs> โตนจุ่ม
เหยียบหน้ากูลงปื้อปื้อ
อ้าว เออ คืออยู่ได๋
โอ้ บ่ให้มันลงได้กว่านี้นะ
กลนไปนำ อัดไปนำ
อย่าคือกบมันละหมุนยอกๆ ออกมา
ผู้ แม่นอีคำแก้วผู้จัก
คำแก้วมึงอย่ามาล่อกูเด้อ คำแก้ว
มีแต่ว่ากบแหละ พออีคำแก้วเด้อ อยู่ บ่มีฮูซอดบ่ เบิ่งคักๆ
บ่มีเว้ย
อ้าว พี่น้องลุ้น ลุ้น ว่าสิกบหรือกะปู
คืออยู่ ฮูเลิกนี่คืออยู่
ระวัง อัดไปนำ
โอ้ย กันคือกับปูหาต้มมึงเอ้ย ระวังเลย ลอยไปเลย
มาพี่น้อง มาไล่กบนำกันพี่น้อง มาไล่คุบซอยแน่ เพราะว่าตอนนี้ละก้นแคมน้องละโดดอยู่คู่ฮูจ้า ระวังอยู่กับบ่อยู่เนาะ อ้าว มาลุ้นฮูนี่อีกพี่น้อง ว่าสิได้บ่ หรือว่าฮูเปล่า หรือยังไง หรือว่าจะมีอีคำแก้วอยู่ข้างใน หรือยังไงก็มาลุ้นไปพร้อมๆ กันนะจ๊ะทุกคนเนาะ มื้อนี้แดดบ่ฮ้อนจ้า บ่ไปเห็นแดดเลยมื้อนี้ เพราะว่าก้อนขี้เมฆหลายแฮงพี่น้อง ก้อนขี้เมฆหลาย มื้อนี้ลมวอยวอย บ่ฮ้อนจ้า วันนี้ไม่ร้อนเลยเนาะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเฮาก็คือลงห้วยแล้วมันก็สิเย็นแน่เนาะ ขึ้นมาพี้มันก็เย็นไปพร้อมๆ กันนะจ๊ะทุกคนเนาะ ลมเป่าอยู่วงวงพี่น้องเอ้ย เอา มาลุ้น พ้อกบบ่ หรือว่าสิพ้ออีหยัง คืออยู่บ่ หรือแนวใดเนาะ เอา เอา อะไรคืออะไร
แก้วแก้ว บอกให้ตาเริ่มเมาๆ อยู่นี่
แม่นบ่ในใส อู้
แก้วแก้วเนาะ
โอ้ย อีห่าคำแก้ว มึงเข้าไปอยู่หาสิแตกยังในหั้นนะ บ่แม่นเข้าไปกินอุทัยเทวีกูเบิดละบ่พี่น้อง พุ้น นอนโคตรเองเมงอยู่จ้า เออ อีห่ามึงเอ้ย ไปอยู่น้ำตายยังอยู่หั้น
มันไม่ใช่มันได้กบเลยเนาะ
เออ มันเข้าไปกินแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตื่นได้โลด ฮักก็ว่าเรื่องอีคำแก้ว โอ้ย มาเด้อ คนเออ มาอยู่กันอยู่ซานเด้อ ฮักก็ว่าเรื่องอีคำแก้วโลด กบเขียดบอกเรื่องนี้นะ ไปอีกแล้ว
จะได้อีคำแก้วเข้าไปสิแตกเบิด
มาลุ้นฮูนี่อีกพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้บ่ หรือว่าอีคำแก้วไปกินเบิด มันสิจ่งไว้เฮาบ่
อีคำแก้วยังติดอยู่นี่เฮ้ย
เอาอีกแล้วบ่
กบ
กบบ่ <laughs> เบิ่งดีๆ
เป็นน้ำอยู่ เป็นน้ำอยู่เฮ้ย
เออ กบบ่ กบบ่ เออ มีแต่ว่ากบเบิ่งกันคักๆ จะได้ไปอีคำแก้วอีกซะ นี่จ้า <laughs> กบจ้าบาดนี่
กบเนาะ อันนี้ เออ ไปกินก่อนเนาะ
อีคำแก้วไปกินซะฮูนั่นนะ กบอีกบ่บาดนี้ กบหรือกระปู หรืออีคำแก้ว
อีนายกแหละ
นั่นก็พ่ออีคำแก้ว เอิ้นอาจไปเบิ่งก็บ่ไป
ผู้
เออ เขาบ่ได้ถ่าย
กบตัวนี้นะ
เอา เอา เอา
เอาพอนี่นะ กบอีคำแก้วอ่ะ กบเธอก็ได้
เอา เบิ่งซอยเพิ่นนะพี่น้อง กบ กบอีกแล้วจ้า
เนี่ย คำแก้วดูกบบอกก็ได้
เออ เบิ่งดีๆ เด้อ อีคำแก้วหรือกบ
เฮ้ย อ่อนๆ อยู่ อีคำแก้วบ่ดูกบ
เออ
โอ้ย เป็นน้ำอยู่ แม่นกบบ่จ๊ะ โอ้ย กบอัน
กบบ่
ว้าย สองตัว
เอา สอง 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 เฮ้ย สอง สองจ้า
หนึ่ง
อ้าว ตัวที่สองบาดนี้พี่น้อง ได้แล้วหนึ่งตัว ตัวที่สองจ้า โพดว่าหมานเนาะ
เนาะ
สมว่าสิเอาให้ย่าเนี่ยหมานอีหลี
เอาดีๆ อาร์ต เอาดีๆ อาร์ต
เนี่ย นี่จ้า เต้นอยู่ดีดาวดีดาวอยู่พี่น้อง
ได้กบสามตัว คู่นี้สองสอง
ได้แล้วเจ็ดตัว
เนี่ย มาแล้วค่ะ เรายังทางนี้
ยังข้างนี้เฮ้ย
ไป
ไม่ใช่เฮ้ย คำแก้วตัวนั้น
เด้นะฮู
แน่นอนหดลูกอยู่ในคุกเลยนะ
งูอะไรเหรอ
สบายดีจ้า
ขนมคำแก้วเขาก็ย่านอยู่
บ่ฮูเทิง <laughs> อภินิหาร
งูป่าคือใหญ่แท้
เออ
เขาก็ย่านแหละเนาะ งูป่ามันใหญ่เนาะ อ่านเนาะ
เออ แย่น้ำแย่
ระวังเด้อ น้ำมันแย่แล้วมันลายได้กบตัวนี้ มันต่ำนะ จะตกน้ำเลยได้ แต่แค่หน้าต่ำข่อยอยู่ง่าย
อ๋อ เพิ่นว่า เขาเจ้ากดแล้วเพิ่นว่า
นะ
น้ำ อันนี้ฮูเทิงนี่ละตุ้ย
เป็นไง คืออยู่บ่
โอ้ย มันหยาดขี้ดินลงมาใส่ข่อย
อีกแล้วบ่เฮ้ย
คำแก้วดูกบบ่
อีคำแก้วลูกกบเฮ้ย อีคำแก้วลูกกบ
หยาดขี้ดินลงมายอกๆ ใส่ข่อยนั่นนี่
อ้าว เตรียมได้เฮ้ย เตรียมได้ ผู้ทีมงานซูมนะจ๊ะ <laughs> ทีมงานซูมนะ ทีมงานนั่นนะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่กอ
เอ้า ไผ่ หากว่ายันขี้ดินแต๊ด
ยันก็ยัน บ่แม่นกบ
โอ้
ๆ
ผัวข่อยไปแล้วน้ำ
ไปแล้ว
เอาพื้นให้ที่นี่เรียกแล้วปล่อยที่หน่อยเลย ทำไมคอยบอกขี่นะคอยทัน ขี่คอยมา
<laughs> คาตะกี้
ห้องใช้เข้าแล้วมัน
นั่นแล้ว
เอาว่าบ่แดดบัดนี้ผัดแดดเด้อพี่น้องเด้อ ใครแต่ว่าลมแดดก็ได้
แม่นบ่
จักมึงก่อน
ตอน 3 บ่
พิจารณาเบิ่งดู ยังไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มีสมอย
มิดสมอยซอยไม่เหม็น
มันบ่ได้อยู่ตั้งว่าฮู้โคตรเฮ้ย ตั้งบ่ได้เนาะ มันได้นะมันก็ติดตามคอได้แล้ว
แล้วก็
<laughs> ข้อยละบ่ได้ตกใจหยังนะ ตกใจนะห้อง คือว่าเห็นงู
นี่ ดูคือแด
เจ้า
นี่พี่น้องเอ้ย เต้นอยู่ดีดาวดีดาวอยู่ดีจ้า กบจ้ะ กบจ้ะ บ่มานซ้ำมื้อวานแต่ก็มานอยู่พี่น้อง
จะทำแก้วบ่
ไม่ได้ ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้แล้ว เกือบสะบัวบ่ทัน โอ้ย เพิ่นผู้แย่ก่อน เพิ่นว่าอันกระปู โอ้ย
ไปน้ำ
เฮ้ย
ฮู้เทิงนั่นแหละ เจ้าแย่บ่เทิง เจ้าขุดบ่เทิงนั่น ข่อยขุดลงไป
บ่เทิงนะ มันเป็นถ้ำ ข่อยยังว่ามันเป็นถ้ำ
เพิ่นแย่บ่เทิงติ เออ เนาะ
อันนี้บ่แม่นข้าวเบ้าบ่นี่ล่ะตุ้ย นี่ข้าวเบ้าบ่จังนะ
เฮาก็ได้ซี่แล้วเด้ ฮู้นี่นี่ ฮู้นี่ชั่วนี่
ข้าวเบ้าแล้วนี่
อ่ะ ฮู้นี่ชั่วนี่อ่ะ
ช่วยอีกแล้วบ่เฮ้ย ค้างไว้ได้เฮ้ย
มาแล้ว เสียงมาแล้วเฮ้ย
แม่นบ่
มันเตะโลด
เออ เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งพิจารณาซอยกันเบิ่งดู บ่แม่น
แม่น
เออ มีแต่ว่าผู้บ่าวน้อยบ่แม่นละจ๊ะ มาลุ้นฮูนี่พี่น้อง
บ่เฮาสิบ่ห้ามบ่เฮานั่งเลย
มาลุ้นจ้า ลุ้นจ้า <laughs> ว่าจะได้หรือไม่
ใครจะมือยังมาเลยเนาะ
นางเอกซ่องนี่นะ อันทุกซ่องเด้อมาถ่ายเอานะพี่น้อง อู้ คือเป็นฮูเป็นตะยูแท้ละตุ้ย
หมายถึงกบหรืองูเฮ้ย
กบ
เออ กบอีกแล้วบ่เฮ้ย กบอีกแล้วบ่เฮ้ย นำแล้วจ้า นำแล้วจ้า นำแล้วจ้า
ใช่
นี่แหละ
กบเลยครับแก้วดีๆ
กบ
กบจ้า กบจ้า
น้ำจ้า น้ำ
เออ
น้ำก้นมีเป็นน้ำนี่ เนาะ
ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่มี มีเบิ่งเนี่ยมันกบขาวเบ้านี่ บ่เคยได้นี่
ได้กบเมื่อยย่าข่อยเลยเด้อนะ ผัวข่อยงอนข่อยเลยเด้อน้ำเด้อ
ได้บ่นี่นะเนี่ยมึงดูเอา
เนี่ยมึงดูเฮ้ย ผู้ คือจะมาเลิกตายแท้
บ่ได้เฮ้ย จงไว้มันเฒ่า ปึ้งไว้
ปึ้งไว้ ให้มันเข้ารอบหน้า น้องเดียวนี่ก็ได้อยู่เด้อ หนองเดียวนี่ก็ได้อยู่นะทุกคน ได้ละสามสี่ตัวเนาะ
ตัวนี้เขาเอาแล้วนี่
ไหนเฮ้ย กระลือกระต้าแล้วเฮ้ย หิวมาเลยเด้อเฮ้ย ไปทางนั้นนะ ย่างไปย่างมาเท่าโตอีกได้ อ้าวพี่น้อง เบิ่งกันไป เบิ่งไปนำกันพี่น้อง
เออ
เด้นี่ฮูนี่เทิงนี่เจ๊ตุ้ย นี่ นี่ในบ่อนหญ้านี่
เห็นบ่
เออ นั่น
นี่เบิ่งกูได้บ้าง กูนำเตะฮอดบ้านนะ
ผงมันบ่ อย่าออกมาเด้อลูกบ่ เป็นอะไร คืออยู่ ว้าว ว้าว
ห่ามึงเอ้ย
เรียบร้อย
ลงเลยเขียนหน้าใหญ่
ลงหนองอีกแล้วจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ถ้าตื่นตกใจนำกันก็ได้เด้อ
มันเฮ็ดให้ฮ้อง
มันเฮ็ดให้ฮ้องค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย คันสิบ่ฮ้องก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เออ
เฮ้ย ทางเทิงบ่ได้บ่ฮู้นะ
บ่มี ทุนจ้า หม่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผีหลอกนั่นแหละ
เอาอีกฮู้นี่เนาะ
เออ ซุ่มไก่ ซุ่มตีไก่บ่ อ้าว ลุ้นอีกพี่น้อง ลุ้นอีกจ้า ว่าสิได้บ่หรือแนวใด ได้อีกแล้วบ่
ได้
เพิ่นว่าได้ก็ว่าได้พี่น้อง
โตนน้ำก่อน
เออ ขอแต่ว่าอย่าโตนน้ำก่อนเท่านั้นแหละ นะ เออ
คนหรือกบสิโตนน้ำ
กันว่าคนพุ่นเดี๋ยวนี้นั่น
ต่ำกับคนนี่แหละ
เออ คนพุ่นสิโตนก่อนกบนะ
เบิ่งแล้วว่าคือคนนี่สิลงก่อน
<laughs> อ้าว ลุ้นพี่น้องลุ้น ว่าสิได้บ่หรือแนวใด คืออยู่บ่ คือไหม พอแย่ก็แย่ได้เฮ้ย
ได้ห้าตัวแล้วเนาะ
สี่
ห้าแล้วแม่นบ่
สี่หรือห้า
ซ้อนสอง
เออ ซ้อนสอง ห้า มิดจีรีบันเทิงศิลป์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้วเฮ้ย
เบิดแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในหนองน้ำนะจ๊ะทุกคน ไปต่อพี่น้อง พี่น้อง มีเขียดมีกบบ่เฮ้ย มีบ่ เอาข้างปานนั้น อีคำแก้วพลูดออกมาเสียดาย เอา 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 โตน โตน
โอ้
โตนเรียบร้อย อุ้ย งู เฮ้ย เฮ้ย ขี้เข็บ ขี้เข็บพี่น้อง ขี้เข็บจ้ะ เบิดงูเลยขี้เข็บ รถขายตู้จ้า ออกจ้า นี่คือทางออกของเรานะจ๊ะทุกคน เพิ่นมาแล้วเพิ่นได้โลดน้ำนะมื้อนี้นะ
บ้านอยู่เชียว
เออ
ว้าว ได้อยู่ผู้ก่อน
แคมวัดนั่นโลดนะ
เออ
ให้ชุดท้าย
ให้ทำอิฐสุเพิ่นก้นนั่นเด้เฮ้ย โอ้ นี่เด้ นี่ มาอันเบิ่งซะก่อน นี่
ขุดในน้ำ
นี่ตัวนี้แม่น
อันแล้ว
มันแม่น
แม่น สิบ่แม่น จะเชื่อคอยโลดนะนำ ไม่แม่นเหรอ เอ้า
คำว่าบ่แม่นเป็นยังก้น
เออ คำว่าแม่นมันคือก้นเฮ้ย เท่าไหร่ ฮูโคตรบ่ ฮูน้อยๆ หนึ่งบ่ บ่มีเขียดเข้าบ่
ข้อยหันแย่ ข้อยไม่เคยฮู้จักว่ามีกบจักเทื่อ ข้อยมีแต่ขุดโลด
มันก็กุนุ่มกุลุ่มเดี๋ยวว่าเฮ้ย
มันแต่สินุ่มๆ คือตัวบ่อนได้ตัวเล็ก ตัวนั้นมันตัวใหญ่นะ ข้อยก็เดี๋ยวว่างูแล้ว
เป็นจั่งใด พิสูจน์มึงดู
เออ มาแล้วอีก
กรมพิสูจน์หลักฐาน
แม่นเอาเฮ้ย แม่น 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 แม่น
บ่แม่น เออ
บ่ พ่อใหญ่
พ่อใหญ่เน่า
ไม่ใช่ อ้าว พี่น้อง แดดแห้งเกิงเดิง เดี๋ยวนี้มันสิได้บ่
ได้เลยเฮ้ย
นี่นะ ฮูนี่เด้ คือบ่แย่ทางแย่แล้ว
นี่นะ มันน่าคือกัน
เออ ไม่มีอะไรจ้ะ ไปจ้ะ หนีจ้ะ บ่ อู้ย เขียดจ้า เขียดจ้า เอาเฮ้ย เชอตีซะไหน
อ่ะ มันก็ม่วนแน่นอน เออ เนาะ
มันม่วนแน่นอนนะ
บ่ได้ให้เฮ็ด มันไปนะ มันหลุดมือ มันหลุดมือได้ไปตัวหนึ่งในน้ำนะ มันลอยไปได้ตัวหนึ่ง
มันฮูซอด
ฮูซอดกัน เดี๋ยวข้อยขุดฮูหนึ่งแล้วมันไปออกฮูหนึ่ง
กำลังจะขวมครัวพี่น้อง เราจะไปขุดอีกหนองหนึ่งนะจ๊ะ ไป ตอนนี้คือกินทอดกล้วยจ้ะพี่น้อง หิวข้าว แวะซื้อตลาดน้อย มาแต่ใส ฮะ เออ ได้ใช้หมากกะทัน บ่ได้มีหมากกะทันพอมาอัก
มาเดี๋ยวมันกะทันนะ
บ่เลย เอาอยู่เชียว
อายุใส
อะไรสนี
เท่านี้
นะ โอ้ย เฮ้ย
หืม
โลดมาเรียกเอาไปกินมาแล้วกินก่อน
โลด
เดี๋ยวมากินสนีที่เล็ก เนาะ
<laughs> ค่อยได้ ค่อยได้ <laughs> บ่ คืออยู่บ่
คือเฮ้ย อยู่ข้างๆ อยู่เฮ้ย
มันสิบ่ได้โตซ้ำมันควายน้อยพุ้นบ่พี่น้อง คันแนวนี้นะ เดี๋ยวนี้ฮูหนึ่งทางหน้านี่มันสิบ่ได้อีกบ่ มาลุ้นพี่น้อง แค่เกิงเดิงเกิงเดิงลงไปเนาะ ฮูเพิ่นก็ได้บ่ว่าสุด
บ่สุดของเรา ยันมันสูดออกก่อนเฮา
โอ้โกย เอา เอา คือบ่ เอามาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้ตัวน้อยหรือตัวใหญ่
โอ้ย ฮูใดก็บ่มี
เอา เจ้าคือว่าแนวนั้นน้ำ
โอ้ย แมงเงา
เอา
ไม่ใช่ฮูจ้ะนะ
เบิดกี่เก็บแล้วแมงเงาบ่ โอ้ย เฮามาลุ้นกันพี่น้องว่าน้องนี่เฮาสิได้จักโตเนาะ เพราะว่าน้องนั่นน่ะได้อยู่ห้า
น้องนี่เป็นตาบ่จืดนะเฮ้ย นี่ฮูนี่ เอาฮูนี่ละเมือ นี่เป็นปึ้งอยู่
โอ้ย น้ำใสนั่นละตุ้ย
คือซื่อๆ เลยเฮ้ย
น้ำสร้างนะ ถ้าบ่ปาด
น้ำจะเบิ่งดูฮูนี่ จะคนดูได้ เดี๋ยวลีเขาสิคนฮูนี่
นี่ฮูเทิงนี่น้ำ
เดี๋ยวลุ่มๆ อยู่นี่ เฮ้ย เหยียบไปให้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมันไป ไปสิขุดอยู่
เอ้า มันบ่มีคำแก้วมาโพโวเพเวใส่ข่อยบ่
โพโวมันก็ค่าเกิด
เหยียบก่อน เออ มาหาซับตีนข่อยซะเด้อ เออ
กะยาและรถอีไอถ่ายอยู่
<laughs> ปอเต็กตึงถ่ายอยู่บ่
เออ
อัดฮูไว้พี่น้อง อัดฮูนี่ไว้ อย่ามันออก
เฮ้ย ใครสิกล ฮูนูแม่นบ่อันนี้นะ ถ้าเห็นแต่เฮาถ่ายคลิปขุดน้องอันนี้ก็สิบ่ด่าบ่เฮ้ย ยายมึงอย่ามาเส้นแลนได้
หาว่าวเด้อ
กูสิตอนไข่สู้อยู่ดอก สู้ไปหาเตะสนีเหล็ก ไป
เอ้า
ไปซับกบบ่ดังตุบนึง
กบหรืองูเฮ้ย เอาดีๆ เป็นหยัง
อย่าคือคันคากกันแล้ว
เอ้า เอาไว้เคลียร์มึงดู เอาไว้เคลียร์มึงดู เอ้อ โอ๊ย ลูกกระแตนหามึงเอ้ย เฮ้ย ว่ายัง ตื่นดิ ตื่นเด้อนะ
เจ้าแกะเอาเลย
ยังน้ำ
สิมีอีหยัง
ฮะ คันคากหรืองูเฮ้ย คาก
อะไร
เออ เพิ่นย่านนะฮะเนาะ
คืออะไร คืออะไร คันคากบ่ เอ้า เปะ อีคำแก้ว เออ อุทัยเทวีจ้ะ
เอามือเลยติฮะ
ไปน้องพุ่นจ้าไป
คนน้ำเจ้า
อีหยังอีก อีหยังอีกแล้ว
มาถึงมาดูละครได้ไปแล้ว
อีหยังเฮ้ย คือมีแต่แนวแท้เฮานั่นบ่
มึงดู
คือมีแต่แนวแท้เฮ้ย
นนดึงมึงดู คอยเด้อ อย่าดึงแฮง เนี่ยมันปูดออกมาเชื่อคือดังงูดูไปแล้วนี่แล้ว
เอ้า
แล้วคอเนี่ยมันเกาะไว้แล้ว แห้งๆเด้อคอ เฮ้ย ไงไปแล้ว
ไอ้เดี๋ยวมาดูไอ้
อย่าไอ้แดกเด้อไอ้ มันสิออกมาเชื่อกับงูเห่านะ
มันหลุดแล้ว คืออะไร
แม่ดูงูนะดูกบ กบ แม่นอาเบิ่งสิขุดกบแล้ว เอ้ย นนท์อย่าเอ็ด เอ็ดงูได้นนท์
งูหรือกบเฮ้ย ระวังได้คันงูนะ
ไอ้มึงเอ็ดแหงนะงูเห่าเดียว
กบหรืองูไอ้
กบเหรอ
งูบ่
ตัวลูกออกมาก่อนนะ
พออีคำแก้วหลายโตแฮงพี่น้องมื้อนี้นั้น
ตัวบักใหญ่
เออ
ออกมาดู
โอ้
ไป นนท์
นนท์ นนท์
น้ำนี่เอาน้ำมาใส่แต่นี้ด้วยน้ำ
ที่ดำๆ งูเห่าบ่ งูเห่าบ่เข้าฮูดอก
เจ้าอย่าว่างูเห่าบ่เข้าฮูน้ำ
งูหยังล่ะ
ห่างสร้างมันเฮ้ย ปามันไว้โลด ปามันไว้หั่นละนนท์
คอแดงบ่ เออ คอแดงอายุจะงูเห่านั่นแหละ มันปีกปีกยัน เอามือให้ใกล้ตีนั่นเข้ามา มันตีเก่ง
เออ อลี ฮู
โอ้ย ถาก นนท์สอนใครดู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เกี่ยมแล่นแล้วล่ะตุยเนี่ย
พอ เฮ้ย พอ
แหลนได้ค่า
กบใหญ่แบบบ่เอาเนาะ
เออ
เฮ้ย เอาน้องไปขูดล้างมาแล้วมันเป็นตะลึดตะลึด
<laughs> แม่นางร้อยตำนานนะวันนี้นะ โพดโพ พ่อตาแดวบ่เป็นตาเอา เบิดงูและขี้เข็บ เบิดขี้เข็บและแม่เงา
น่ะซ้ำนี่เลยนี่
งูหยัง
งูตะแหงตะเบิ่ง
ตะแหง
มุมนี้งามแฮงพี่น้อง มุมนี้สวยอย่างมากเลย
จะลงบ่
ลงบ่เฮ้ย
ตาแล่ๆ อยู่ได้ ผู้ชอดนะไม่ได้ว่า
อ้ายเป็นอะไรอ้าย อ้ายเป็นอะไรอ้าย โอ้ย โอ้ ป๊าดติโถพี่น้อง โตใหญ่แฮง อย่าไปใกล้มันเฮ้ย ไปหนี หนี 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 หนีหนี
งูคอแดงอันนี้นั่น
โตบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง อย่าไปเฮ็ดเฮ้ย อย่าไปเฮ็ด ไป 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 หนี หนี เฮ้ย หนี หนี หนี
เออ มันออกสิ
ไป ไป หนี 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 เฮ้ย หนี
เออ เราไปกินเดินป่าอยู่พุ่นนะ
โอ้
โอ้ มันจะเลิก
โอ้ ตัวใหญ่นี่เด้อเฮ้ย
โอ้ โอ้ย มันกินอุทัยเทวีข่อยแล้ว เบิ่งจะร้อยจะสิบ่เป็นแล้วพี่น้องเอ้ย
มันเจ็บหลังมัน เจ็บหลังมัน
โอ้ย น้อยๆ ผู้
มันคือลอยไปได้ มันเอาย่างแก มันเอาย่างย่างนะ
เอา มันทั้งท้องมันมีเกล็ด
อ๋อ ติโต ตัวใหญ่แฮงไปพี่น้อง เมือจ้าเฮ้ย ไปว่าคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเลาะป่าเลาะดง พงไพรขุดกบ หาหญ้าเจ๊ตุ้ยไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย จบจ้า จบจ้า สบายดีจ้า
จับเอารถ เฮ้ย ยายมึงเด็ด